อึ้งตรงที่ว่าต่อยอดมีดอกต่อยอดมีดอก
ซื้อยาขวดหนึ่งกับ250 บาทมาใช่ตายก็ยาที่เราฉีดอยู่เนี่ยแต่มันไม่ตายเมื่อก่อนอ่ะเพราะมันผสมแมกม่าลาวามันตาย
เก็บจนว่าไม่อยากจะนึกภาพนะเนาะเกิดว่าไม่มีวันหยุดเอา
แมกม่าลาวาเริ่มใช้ก็ติดใจเลยนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ
สั่งแมกม่ากับลาวามาใช้มันได้ประโยชน์อะไรกับแตงโมของพี่บ้างครับ
ดกครับ
ต้นหนึ่งนี้ติดอยู่กี่ลูกฮะ
สามนี่เฉลี่ยได้เลยสามได้แน่นอน ปกติบางทีแค่สอง
แค่สอง
เผลอบางทีเหลือลูกเดียวก็มีโตไวครับ วันเป็นขีดลูกมันไม่บูดไม่เบี้ยวส่งมันได้
เนี่ยร่องเดียวนะเนี่ยร่องเดียวร่องนี้ พวกนั้นยังไม่เก็บ
ไอ้ที่กองอยู่นี่ร่องเดียว
เออ
เฮ้ย
ร่องเดียวนะ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะเนี่ย
เอ้ย
เพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่งเจอว่ามัน
กำลังเจอว่านี่แหละ มันดกมากเลยที่เคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ
ทำมา5 ปีเพิ่งเจอว่ามันดกมาก
เอาดูเอาเป็นไงผลงาน ตกเกิน
ยอดใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนยอดใหญ่ๆอย่างนี้ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอยอดใหญ่แบบนี้นี่
เมื่อก่อนไม่มีพอมาใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วก็มาฉีดยาตัวนี้เนี่ยยอดสวย
เหรอ
ยอดใหญ่ยอดสวยเนี่ยใบก็สวย
ยอดอวบนะ
จ้ะ
ใกล้จะเก็บหรือยังเนี่ยมะนาวเนี่ย
เพิ่งจะเก็บไป
อ๋อเพิ่งจะเก็บไป
3 วันเนี่ยยอดใส่อ่ะ
แล้วความดกเป็นไงบ้าง
ก็ติดทุกข้อเลยนะ
ติดทุกข้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงดกไม่ดกดกไหมแบบนี้
ก็ถูกใจอ่ะยอดมันไปไวมากงาม3 วันนี้เห็นผลพอซ้ำอีกเที่ยวก็เลยต้องหยุดก่อนมันพุ่งจัด
แล้วมันพุ่งมามันมีดอก
มีเนี่ยมันมีแต่นี้ว่าล่ะพอนั้นมันเราโน้มไม่ทันไงโน้มไม่ทันแล้วก็หยุดก่อน
แต่เวลาแตกยอดแตกไปออกมาก็คือมีดอกทุกข้อ
จ้ะเพราะว่ามันดกติดทุกข้อ
มันก็ไม่น่าจะเชื่อนะเนี่ย
ครับ
พอฉีดไป2 เที่ยวแล้วรู้สึกว่ามัน
ยังไงหลังจากฉีดถ้ามันไม่มีเพลี้ยไม่มีอะไรมันก็จะสวยอย่างนี้เนาะ
สวยเลยครับ ดอกเดือกมันสวยเนี่ยเพลี้ยมันไม่ลงแค่อย่างเดียวเนี่ย
โผล่ขึ้นจากดินเลยนะครับ
มาทั้งฝั่งนอกเนี่ย
มันอยู่ในดินไม่ไหวแล้วมันอึดอัดแล้ว
นี่มั่นใจนะว่าไอ้8 เดือนเนี่ย
มั่นใจ
ปลูกเองกับมือใช่ไหม
ปลูกเองอ่ะคุ้มมากๆเลยคุ้มเลยละ
ใส่แต่
เม็ดมาปุ๋ยทั้งใบอย่างเดียวครับฉีดอย่างเดียว
ใบเนี่ย แล้วปุ๋ยทางดินนะพี่
ไม่ได้ใส่ครับ
ทำไมมันถึงหัวใหญ่มากขนาดนี้
ตกใจหัวมันเลย
เคยเห็นหัวมันใหญ่ขนาดนี้ไหมฮะ
ไม่ทำมาไม่เคยหัวใหญ่ขนาดนี้
อันนี้
สุดยอดเลย
ปีแรกเลยเนาะ
ปีแรกเลยประทับใจสุดๆเลย
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มแรกผมใช้ ปุ๋ยน้ำลาวากับแมกมาฉีดท่อนพันธุ์ก่อนปลูกครับมันจะช่วยให้โตเร็วแล้วก็แข็งแรงทนโรค
ปกตินี่มะเขือผมเนี่ยที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
ครับ
โละทิ้งแล้วนั่นเนี่ย
เอาเหรอ
ปกตินะ
โละยังไงมันสวยขนาดนี้เนี่ย
ก็ตอนนี้มันไม่โละ <laughs> มันจะได้เงินอยู่แล้ว
ไม่ก่อนว่าทำไมมันถึงจะโละมันอ่ะ
โอ้ยมันเหลืองมันหงิก แมลงก็เยอะเอาแค่แมกมากับลาวาตัวเนี้ยผมนึกว่าโอ้ยมาเจอช้าไป
เนี่ย ไม่มีเม็ดไม่มีอะไรแล้วกินโชว์เลย อุ้ยขาวจั๊วเลย
โอ้ มันน่ากินนะ
กินยังกระแตงอ่ะ
เออ
ลองเก็บดูกินเลย
งั้นก็กินเลย กินเลย หวาน รสชาติดีทั้งหวานและกรอบ
หนอนกอหนอนหมอนใบยาเสือราและต้องผสม2ตัวนี้เข้าไปด้วย
โอ้คือขาดไม่ได้2ตัวนี้
ไม่ได้ครับเพราะว่า2ตัวนี้มันฉีดได้ตลอดอายุข้าว
ทุกระยะ
ออกรวงทุกระยะทำนาปีแรก
ชาวบ้านเขาจะเชื่อไหมเนี่ยข้าวแบบนี้นี่
อาศัยแค่สาร2ตัวนี้ช่วยเสริมช่วยบำรุงฆ่าหนอนฆ่าอะไรฉีดยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราก็ผสม2ตัวนี้เข้าไปด้วยทุกครั้ง
คือเห็นต้นข้าวสวยๆอย่างนี้ครับหนึ่งไม่ล้มด้วยที่สำคัญคือหญ้าไม่มีแล้วก็รวงสมบูรณ์น้ำหนักดีมากครับปุ๋ยนี่หวานไปเท่าไหร่
ทั้งหมดไม่เกิน15ลูกตามปกติเขาจะ 25-30 กิโลต่อไร่คูณด้วย25 ไร่ต่อครั้ง
เป็นการประหยัดปุ๋ยทางดินมากเลย
มากเลยเพราะว่าเราใช้2ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยทางใบ
โอ้ต้นเดียวดกขนาดนี้เลยเหรอ
บ่ทันเต็มเกณฑ์
ยังไม่เต็มเกณฑ์หัวดกหัวใหญ่ด้วยนะขนาดยังไม่เต็มเกณฑ์เนี่ยฉีดฟักทองเป็นยังไงบ้าง
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นเหรอ
เนื้อแน่น แกน น้ำหนักก็ได้
อ๋อนี่เหรอไอ้มะละกอต้นที่ว่าไม่ออกลูกสักทีนี่
ออกลูกสักทีนี่ เนี่ยเอามาฉีดเทียแรกเห็นจับเลยนี่
ฉีดครั้งเดียวเอง
นี่ ฉีดเทียเดียวนี่เห็นจับเอามาพ่นมันติด
น้อยหนา
หน่วยก็กำลังงามซ้ำ
ติดด้วยไม่มีแมลงกวนด้วย
บ่มีแมลงเข้ามาใกล้เลย